สามตัวนะสามตัวนะ
เป๊ะเลย
สามตัว
เป๊ะเลย
สามตัว
สามตัวที่ให้เจ็ดศูนย์หก
สองตัวล่ะ
สวัสดีครับ
สองตัวก็ให้แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ศูนย์
อ้าวไปเลย
หนึ่งศูนย์
อืม
เอาใบตู้ได้ยายใบตู้
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
สมใบตู้ได้ไหมยาย
ไปตู
ครับ
ถ้ามันตรง อย่ามาโทษยายนะ
ถ้ามันตรง
ถ้าไม่ถูกอย่ามาโทษยายนะ
ครับ
อันนี้หนึ่งศูนย์ใช่ไหมลูก
ครับหนึ่งศูนย์ครับ
ต่อไปหกศูนย์นะลูก
ต่อไปก็หกศูนย์
เอาข้างหน้าเลขอะไร เอา
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
เลขอะไรข้างหน้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มีชาวบ้านเนาะแห่มาดูที่อ่าขุดเจอโครงกระดูกโบราณนะครับ คุณผู้ชม จุดเจอโครงกระดูกโบราณที่นี่นะครับ สถานที่ทุ่งนานะครับ แล้วก็มีผู้คนนะครับ ชาวบ้านมาแห่ขอโชคขอลาบแล้วก็ขอตัวเลขเด็ดๆนะครับให้กับ FC ให้กับคุณผู้ชมดูรถสิครับ ดูรถฝั่งนู้นรถประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 20 คันนะครับ ที่เดินทางแห่มาเพื่อจะขอโชคขอลาบนะครับ เพื่อจะขอตัวเลขเด็ดๆงวดนี้ได้เลขอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันปะเข้าไปข้างในกันไปกันเลย
เจ้าของน้ำดื่ม
เอาเลย
สี่
เดี๋ยวยังไม่สรุป
ยังไม่
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
อยากกินกว่าดังทรง
เอา
อยากกินกว่าดังทรง
อย่าเก่งกันว่าเอาเลยคนว่า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ศูนย์
อ้าวไปเลย
หนึ่งศูนย์
อืม
เอาใบตู้ได้ยายใบตู้
ใบตู
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
สมใบตู้ได้ไหมยาย
ไปตู
ครับ
ถ้ามันตรง อย่ามาโทษยายนะ
ถ้ามันตรง
ถ้าไม่ถูกอย่ามาโทษยายนะ
ครับ
ทำไมต้องมีท่าไม่ตรงยายต้องบอกให้ตรงเป๊ะเลยนะ
ยายไม่รู้จักหวยด้วย ยายมันเด้งเบอร์เยเยก็อ้อยยังจอกให้โกนโกนส้มเยก็อ้อยแต่โกนมันส้มเยก็มันอ้อยเต
อ๋อ
เอานมมุยติด
นมมวยตี
เอาใบตู้มาเธอมันได้ไหม
อันนี้หนึ่งศูนย์ใช่ไหมลูก
ครับหนึ่งศูนย์ครับ
ต่อไปหกศูนย์นะลูก
ต่อไปก็หกศูนย์
เอาข้างหน้าเลขอะไร เอา
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
เลขอะไรข้างหน้า
หนึ่ง
ยัง ยังมาสรุปยังไม่สรุป
ยังไม่สรุป
ยังเลย อย่ารีบ อย่ารีบ อย่าใจร้อน
ไม่ใช่หรอก
ใจเย็นๆโอ้ยทำไมใจร้อนจริงๆเลย
อยากกินกว่าดังทรง อยากกินกว่าดังทรง
เวลายังเหลืออยู่ยังไม่มืด
อายุอยู่อยู่เหลือเยอะ เวลาเหลือเหลือเยอะ
ครับโอจะเมียนโชคเมียนเรียบนะ
เอาหมากมาเคี่ยวก่อนที่ลูก
เที่ยวเอาเร็ว
มันบาน
โอ้ย นั่งมันบานนะใบตูนะลายเคี้ยวมากตัวใหญ่
หนึ่งศูนย์หกศูนย์ข้างหน้ายังไม่บอก
หนึ่งศูนย์หกศูนย์
รอข้างหน้าก่อน
กินมาก่อนแล้วค่อยบอก
เที่ยวมาก่อน
เคี้ยวมากได้แน่นอน
ให้ขอเคี้ยวมาก่อนหนึ่งศูนย์หก
ขอเที่ยว
เข้าใจแลกเปลี่ยนเนาะยายเนาะ
ศูนย์
แลกเปลี่ยน
ข้างหน้ายังไม่บอก
ขายที่เด้อ
ยังไม่บอก
ที่ขายที่
อ๋อ
คนของไม่ได้เตรียมหมากเตรียมอะไรให้เลยนะ
เลขกลางกลางมันมีเลขเจ็ดนะลูกหกศูนย์เจ็ดศูนย์เอาไปเลย
ไหนมาเขียวมากก่อน
หกศูนย์เจ็ดศูนย์
เอาไปเลย
ให้เอาไปเลยเจ็ดหกศูนย์เจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับ
อืม ใช่
โน
อ้าวทำไมทำหมักช้าจริงๆเลย
อะเคี้ยวมาก่อนเคี้ยวมาก่อน
ช้า
ตาตาน้อยเล็กจะน้อยตาตาเมียเมียนตามติ๊ก
ช้าจริงๆเลย ไม่ทันใจเลย
ยายเอายายอายาย
ก็บ่ใหญ่สุมัด
โอ้ยเอายามาด้วยสิลูก
จ้าจ้าจ้า
จ้ากำลัง โอ้ยเอาเอาปูนนี่มันกัดปากนะลูก
อะ ไลฟ์สดได้หรือยังเนาะไอ้นอยเป็นยังไงเนาะเนี่ย
มีแต่ปูนทางนี้
มันคือเบลอๆนี่เนาะ
นู่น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 อยู่ในกราตะกร้า
เอาปูนยายเอาปูนแดง
มาขออนุญาตเช็ดหน้าจอ
ปูนแดง ตัดตรงนี้ด้วยลูก
อะ
โอ้ยเอายาวๆ มันจะเคี้ยวได้ไหม
มาแรง
ไปหนึ่งไ
รองเท้าเราไปถอดทิ้งตรงไหนวะ
นี่
เหรอ
บอก
เอาเจ็ดไว้ล่าง
เจ็ด
เอาเกียรติไว้ล่าง
เจ็ดไว้ล่างแล้วมันเป็นเจ็ดศูนย์หก
เจ็ด
เจ็ดศูนย์หก
ศูนย์หก
ยังไงเอาไหมเอาไหม
เอาไหมที่เอาไหมที่ยาย
เจ็ดไว้ข้างหน้า
ครับ
เจ็ดศูนย์หก
ใบตูเป๊ะเลยนะยาย
สามตัวนะ
ลงไป
เป๊ะเลย
สามตัว
สามตัวที่ให้เจ็ดศูนย์หก
สองตัวล่ะ
สวัสดีครับ
สองตัวก็ให้แล้วหนึ่งศูนย์ลูก
อ๋อหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
ใช่ใช่
สาธุสาธุ
เจ็ดศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับ
ศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์
ใช่ อ้าวเคี่ยวหมากก่อน
อ่าเขียวมาก่อนครับเขียวมาก่อนครับ
เอ๊ะคนนี้ แทงหมากไม่เป็นเลยนี่ไม่มีอะไรแล้ว
อ๋อ
มันอยู่เฉยเฉยๆ
ครับ เสียงเป็นยังไงบ้างครับ เสียงออกบอนอ
มันไม่มีฤทธิ์มันไม่มีเด็ก
เสียงไม่ชัดค่ะโอเคหรือยังครับ เสียง
มันหมดแล้ว หมดสุภาพแล้ว
โอเคหรือยังครับ เสียงโอเคค่ะ โอเคก็พิมพ์บอก
ผี
ใครได้จับ
กันด้วยนะครับ
โบราณ
ให้เขาเย
ไอ้นี่ก็ผีไอ้นั่นก็ผีไอ้นี่ก็ผี
ครับ
ผีเยอะจริงๆ
เยอะ
ทำไมผีถึงมารวมกันอยู่ตรงนี้
เยอะ โอ้ยเขามาชุมนุมกันลูก
แต่สมัยรบเมีย
สมัยไหน
สมัยโบราณเดี๋ยว
อืม
พรุ่งนี้ก็ตายอีกศพหนึ่ง
อ้าว
อืม เดี๋ยวก็ตายอีกศพหนึ่ง
อ๋อเขาพูดตั้งแต่นู้น
ตั้งแต่นู้นสมัยโบราณ
สมัยกี่ปีมาแล้วเนี่ย
อืม
โอ้ยนับไม่ได้หรอกลูก เดี๋ยวก็คนนู้นตาย
ครับ
แล้วก็หามเอามา
ได้ยินไหมครับ FC เสียงเป็นยังไงวะเสียงหายเหรอ
อืมฟังเอานะลูกฟังเอานะ ฟังเอาให้ดี
โอ้ยตายแล้ว เสียงหายก็ดึงออกเลย
อืม คนใหญ่ตายก็เอามาเผา
อะเสียงเป็นยังไงบ้างครับ เสียง เสียงมาหรือยังครับ
คนเล็กมาก็เอามาเผา เอารวมกันตรงนี้
จะให้เขาเขียนก็ไง
อืม
ต่อไปให้เจ้าของที่ล้างล้างป่าช้าตรงนี้
เสียงไม่มาเหรอ
ทำยังไงอยู่
มนต์พระมาล้างป่าช้า เข้าใจไหมล้างป่าช้า
จ้าเข้าใจจ้า
เอาเงินที่ไหนไปมนต์พระมาไม่มีเงิน
ได้ยินแล้วค่ะ โอเคได้ยินแล้วเนาะ
ไม่มีเงินเดี๋ยวก็ได้แหละ
ให้ทุก
มาไหมครับ
มาอีกชุดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หก
เดี๋ยวก็ฝังตรงนี้ เดี๋ยวก็ฝังตรงนี้เดี๋ยวก็ฝังตรงนี้
เจ็ดศูนย์หกใช่ไหม
ฝังไปเรื่อยๆ
เสียงมายังครับ
สมัยโบราณเขาไม่มีอะไรมีแต่หม้อ เอากระดูกใส่หม้อแล้วก็ฝังทิ้ง
ชัดแล้วเนาะ FC ชัดแล้วนะครับ
ไม่มีพระมาสวดนะลูก
จ้า
ไม่มี
เมนก็เดิน
มีไม่มีพระ ตายไปก็เอามาเผาเผาแล้วก็เอาใส่กระดูก
เสียงมาหรือยังครับ
หม้อดิน แล้วก็เอาฝังทิ้งบ่มีอหยัง
อืม
แน่นอน
คือแต่บอลหน่อยกี้ก็เมียนเนาะสนี่ก็
ครับ
เธอแต่บอลอ้อยกี้เนียงเอ้ยเธอแต่บอลอ้อยกี้
เจียละอ้อเนาะ จ้า
นี่ อันนี้นะ เจ้าของที่
ครับ
ไหน เจ้าของที่
ครับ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 
เสียงมายังครับ
ซื้อลอตเตอรี่มากี่ใบแล้วลูก
เอ่อตอนนี้หกใบแล้วครับ
หกใบ
ถูกใบเดียว
ถูกใบเดียว
โอ้ไพท
ขอทั้งหกใบเลย
ถูกแล้ว
านโจจำมือกีทาคุยที
ถูกไม่ถูกแล้วแต่ดวงนะลูก
กวยทา
อันนี้บอกไม่ได้
กวยทากวยเดียวเอ้
สองห้าเก้า
อ๋อ
ใช่ไหม
អយមានឈោ មានលៀប ទៅ ចៅ
เสียงมาแล้วจ้าเสียงมาแล้วใช่ไหมครับ
ក្រ ណា យាយអើយ
มานะ
ចាមិនភ្លេចទេថានងមួនលូអីមិនទាន់
อืม
เอาพระมาสวดให้เขาไปขึ้นเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นู่น
បាន ចា
นิมนต์พระมากี่รูป
เก้ารูปลูก ถ้ามีงบเยอะก็เอา แล้วแต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาของเจ้าของที่ ถ้าเจ้าของที่
តា បួនមិន បានទេយាយ
ฮะ
តាបួនមិនបានទេ
บุญบานเตเนียง โอ้ยอันเฮ้ยมือ
หนึ่งร้อยประมาณงวดพอบ้านพระเธอบอล
สามงวดเอามาได้ไหมสามงวดงวดหลังก็มาเอาอีก
พอตมางวดนี้เธอนา
อะงวดที่สองถูกงวดที่สามมาอีก
อืม
อืม
គេដេជាអុយទឹកលុយអុយ
คนกระดูกเยอะ
คนที่หลุมที่มีกระดูกเยอะ
ๆ ครับ
เจ้านี้ไอ้ที่บอก
ๆนั่นแหละ คนสมัยโบราณ คนดำ คนใหญ่ ใหญ่ด้วยดำด้วยสูงด้วย กระดูกเยอะ อืมคนดำ สูง ตัวใหญ่
ที่ยายภาษาเว้ย
ใหญ่โอ้ยใหญ่โอ้ย
อืม
เวลาเขาโกรธกันน่ะ
ครับ
พอแล้วหรือยัง
ก็บัตรละก็เป็นจ้า
พอแล้วหรือยัง
จ้า
បាទហើយបាទងាកហើយ
นี่เฮ้ย
ហើយ បាន3ទូ5ទូ6ទូហើយ
เขียนไว้นะเดี๋ยวลืม
ไม่ลืมครับไม่ลืม
ไม่ลืมจ้า
ไม่ลืมแน่นอนนะ
เลขอะไรเนาะนี่
แน่ FC ยังไม่รู้
นะครับ
เลขหยังนี่
อีก
อ๋อที่ซื้อนะ
บอกคนว่าเลขหยังที่บอกเมื่อกี้
อ๋อเมื่อกี้ก็เจ็ดศูนย์หกใช่ไหม
เจ็ดศูนย์หก
เออแล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ก็จำได้แค่นั้นแหละ
เจ็ดศูนย์หกหนึ่งศูนย์
ใช่บอกครับ
เอาไม่เชื่อใจก็แล้วแต่นะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้
ใช่ครับเจ็ด
อันนี้ไม่
ศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์
กับหนึ่งศูนย์
จ้า
รีบไปซื้อนะ เดี๋ยวอัน
ครับครับครับ มันจะมันจะ
อันแน่นอน
อันแน่นอนรีบไปซื้อ
รีบไปซื้อเดี๋ยวอันนะ
ครับ
อันแล้ว อันนะจะบอกเลย
อันแน่นอน
เจ้าที่บอกว่ารีบซื้อเดี๋ยวเลขอัน
เดี๋ยวอันนะ
เดี๋ยวเรียกจะอั้น
รีบซื้อรีบซื้อเดี๋ยวเลขอันรีบซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่ลูกซื้อลอตเตอรี่มันไม่อั้น
ครับ ให้ไปซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่ ถ้าใต้ดินอั้นแน่นอน
ครับอ้อนี่เนาะบอกผมเนี่ยครับ มาที่หลัง
เจ็ดศูนย์หก
ฮะที่ยายบอก เอาตัวใหญ่ๆเลยครับ เอาตัวใหญ่ๆเลยเด้อ
ใหญ่เลยใหญ่เลย
เจ็ดศูนย์หก
หนึ่งศูนย์
โอ้นี่บอกครับ แมนบ่เนาะนี่เนาะตัวนี้บ่เนาะ
ครับ
แมนละเนาะอะแมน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 โซ่พี่น้องเบิ่งแน่โซ่พี่น้องเบิ่งแน่ทั้งคุณคุณเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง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 
นะครับแอดกาไลสดมานะครับ
นี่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  อาโซ่มาทั้งผีแน่ครับประเทศนี้นี่เด้
พอสมควรเนาะนะครับ
อ นี่นี่นะครับเจ็ดศูนย์หก
เจ็ดศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์เนาะก็จะได้
แล้วก็หนึ่งศูนย์ อืม
อำลาพระจากท่านผู้ชมไปก่อนเนาะนะครับ
เจ็ดศูนย์หกแล้วก็หนึ่งศูนย์เด้อ
เพราะว่า อ่าตอนนี้เนาะนะครับก็
สวยไหมเลข
ใช้เวลา
สวยครับสวยครับ
ไล่สดมาพอสมควร
สวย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 มากเลย
ขอให้ท่าน ใส่ดูแลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
งวดประจำวันที่เอ้า
เป็นเพียงแนวทาง
เขียนด้วยใช่ไหม
ครับสิบหก
ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
พฤศจิเท่าไหร่
นะครับ
สิบหกพอคอเฮ้ย
ก็ มันมันๆทุกคนครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สิบหกพอคอ
ดม เออ
หก
พอ
เจ็ด
ตรงโพน
อ่ะ นี่เด้อเอาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ นี่ถ่ายเอาเด้อถ่ายเอาถ่ายเอาเสได็รวยน้ำกัน จะได้รวยด้วยกัน จะได้รวยด้วยกัน อืมเจ็ดศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์.